ตอนนี้นะคะ มาเดินเล่นนะคะ เจอต้นมะละกอค่ะ มิ้นไม่ได้จ้องไปที่ลูกนะคะ มิ้นจ้องไปที่ใบค่ะ <laughs> ก็คืออยากกินมาก มิ้นก็เลยชวนแม่บ้านมิ้นนะคะ มาถ่ายคลิปให้มิ้นค่ะ นี่ ไม่ได้อยากกินลูกนะ อยากกินใบ นี่ เดี๋ยวมิ้นจะเอาใบมันไปต้มจิ้มน้ำพริกค่ะ
อ่ะอันนี้อ่อน
นี่นะคะ ผลงานของเราค่ะ เดี๋ยวจะไปต้มกินกับน้ำพริกมาเลเซียนะคะ สูตรน้องจุ๊บแจงค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ใบมะละกอกลับกันแล้วนะคะ มินก็พานะคนตัดเอ่อคนไทยมาด้วย เขามีแต่ขโมยลูกใช่ไหมนี่ขโมยใบค่ะ คือมันเป็นที่สาธารณะไง บางคนไม่ชอบกินเลยนะ มินว่าในความรู้สึกมินนะ มีมีคนถามว่าขมแบบไหนอะไรเงี้ยมันมันคนละแบบกันอะอันนี้มันก็ขมแบบใบมะละกออะไรเงี้ยใบมะระก็ขมอีกแบบนึงสะเดาก็ขมอีกแบบนึงอะไรเงี้ยแต่มินว่าสะเดาขมกว่านะในความรู้สึกมินนะ